โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Collector Review EP Special อีกเช่นเคยนะครับผมวู้ฮู้ ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ของที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือDVD Box Set นิทานพันดาวนะฮะ บอกเลยว่าเพิ่งได้ของมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวจะมาแกะรีวิวให้ดูนะครับผมมีห่อพลาสติกไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวขอตัวแป๊บนึง บอกตามตรงเอาจริงๆนะ ก็ว่าจะ F ตั้งแต่ pre-order แหละ แต่ว่า เรารู้สึกว่าเราซื้อแบบติดขัดแบบไม่เว้นช่วงเลย เพราะเราซื้อรีวิวตั้งแต่ Dark Blue Kiss เพราะเราคู่กันโซตัสเพราะเรายังคู่กันแล้วมา Gifted ตั้งแต่ช่วงท้ายปี 2020 นี่ F Box Set มาตลอดเลย เราคิดว่าก็เลยว่าจะเบรกไว้ก่อนนะฮะ จนมาถึงตอนนี้แหละได้กลับมานี่สักทีนะครับผม พูดไปยังไม่แกะเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย เราลองมาตลอดนะว่าแบบเมื่อไหร่ได้ไอ้นี่สักทีนะครับผม เพราะว่าก็เนาะไม่ค่อยได้ไอ้นี่ คือไงเงินมันไม่พอเงินไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> เรา F ถี่เกินก็เลยว่าจะเว้นช่วงนิดนึงนะฮะ โอเค แกะพลาสติกเรียบร้อย พลาสติกไม่ต้องสนใจนะฮะ <laughs> ฉีกให้มันขาดๆเดี๋ยวก็ทิ้ง โอเค โอ้เอาจริงสังเกตตั้งแต่รอบนอกแล้วนะฮะ นี่เขาทำเป็นเหมือนแบบหนังสือเลยอ่ะ นี่ นะอันนี้ด้านหน้า ปกด้านข้างนะฮะ ถูกด้านปะเนี่ย ผิดด้านอีก <laughs> โชว์ก็โชว์ผิดด้านอีก ข้างหลังอย่างนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเปิดดูกันดีกว่า อ๋อโอเค เป็นแม่เหล็กเหมือนเดิม นะครับโว้แบบนี้เลยเพื่อนๆ ด้านในเป็นแบบนี้ โอ้เดี๋ยวร่วงเหมือนตอนนั้นอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ โหอะไรมั่งเนี่ย โอเคเดี๋ยว เอาตรงไหนก่อนดีอะเอาด้านขวานี้ก่อนแล้วกัน pop-up นี้เดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังนะครับ อ่ะโอเค เราสามมีเชือกให้ดึงของทั้งหมดออกมาได้เลยอะเดี๋ยวไปทีละส่วนแล้วกัน อันแรกเป็น photocard นะฮะ มีลายเซ็นของ นิทานลายเซ็นนักแสดงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแกะไอ้ตรงนี้ออกก่อน ค่อยๆรูดก่อน เดี๋ยวนะ ค่อยๆรูด โอเค เป็น photocard แบบนี้นะฮะ อ่ะ เอานี้ออกไปก่อน <laughs> โอเค นี่ลายเซ็นพี่เอิร์ธพี่มิกนะครับผม มี2แผ่นนะฮะ อ๋อโอเค อันนี้คู่หลักแล้วก็ อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นรวมนักแสดงทุกคนเลย ครับ โอเค อันต่อไป <laughs> โอ้ยนี่มีตัวไอตัวรัดให้มันในนี้อยู่ด้วยกันนี่ ต่อไปเป็น The Official Photo Book นะฮะ อ่ะ ดึงออกไง อ๋อ นี่ไงมีนี่ดึงให้ด้วย อ๋อ ทำดี ดูดิ เขาทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรลวดลายเหมือนในตัวนิทานพันดาวของครูทอฝันเลยอ่ะ ชอบชอบชอบนะฮะ นี่ตรงสันนี่เลย นี่ The Official Photo Book of A Tale of Thousand Stars นะครับด้านหลัง เดี๋ยวเปิดดูให้นิดเดียวพอนะครับผม เดี๋ยวจะสปอยเกินไป เปิดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว อ่ะ สุ่มแล้วกัน นี่ โอ้มีภาพเบื้องหลังนะฮะ ก็มีภาพจากละครด้วย นี่ อ่ะ เปิดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครอยากดูไปหาซื้อกันเองนะครับผม <laughs> โอเค ชิ้นต่อไป อันบนก่อนแล้วกัน โอ้มีทำมาเป็น2ช่องนี้ด้วย นี่ฮะ2ช่องแบบนี้เลย โอเค มา อันนี้คือเดี๋ยวนะ เป็นโปสการ์ดเหรอ 8 ใบ นี่ฮะ เป็นเหมือนซองจดหมายนะครับ เล็กๆ โอเค เดี๋ยวเปิดดูโอ้ยครั้งนี้ทำลึกขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะ ลึกเหมือนลึก ทำแข็งขึ้นกว่าตอนที่ gifted ไปอ่ะ gifted มันเป็นค่อนข้างบาง มันไม่ได้หนาแบบเนี้ย รอยยับ ใช่ โอ้ เปิดมาเป็นแบบนี้เลย 8 ใบนะฮะ นี่ โอ้โอ้ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ แล้วเดี๋ยวนะ ข้างหลังมันเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนไปรษณีย์อ่ะ นะฮะ นี่มีครบทุกอัน8 แผ่นก็มีทุกอันเลย โอ้แต่ละภาพ อ่ะ เปิดให้หมดเลยละกัน ตรงนี้ นี่ อู้ อันนี้สวย อันนี้สวย นี่ 7 8เป็นแนวตั้ง นะฮะ แนวตั้งมาไอ้นี่เหรอ แนวนอนถ้าส่วนใหญ่แนวตั้งประมาณ2ใบนะฮะ นี่ โอเค มา อันต่อไป แน่นอนบล็อก DVD box set มันจะขาด DVD ไม่ได้ก็ไม่งั้นก็ไม่ใช่ DVD box set นะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน อ่ะ ปิดสนิทในอีก ยัดยากละ เอ้ย โอเค มาครับ DVD box DVD 6 แผ่นรวม 10 ตอนนะฮะ มี English Subtitle ให้ด้วย แล้วก็มิวสิกวิดีโอประกอบซีรีส์ 4 เพลง 4 เพลงเลยเหรอ เพลงอะไรมั่งวะ <laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็มีเบื้องหลังที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับผม นี่เลยนะปกนี่เลยเป็นภาพการ์ตูนนะฮะ เหมือนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว intro เปิดอ่ะ ฮะแล้วก็ตรงสันตรงนี้แล้วก็ด้านหลังแบบนี้เลย เอ๊ะ มีเขียนอะไรไว้ด้วย A tale will come true with a strong wish upon a thousand star เรื่องเล่าในนิทานจะกลายเป็นจริงด้วยแรงอธิษฐานแห่งดวงดาวนับพัน นะครับผม โอ้ แล้วมีบอกเลยว่าแต่ละ disc มีอะไรบ้างนะครับผม disc 1 episode EP 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 disc 6แผ่น 6 ทั้งแผ่นเลยเนี่ย จะเป็นเบื้องหลังแล้วก็ MV เพลงนะฮะ นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าว่าลายแผ่นมันจะเป็นยังไง ฟึบ โว้ โอ้พับ ไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือน ทำเหมือนของโซตัสอ่ะ แล้วชอบแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่ฮะ เราจะโชว์เป็นหางว่าวเลย ฟืบนี่ โอ้แผ่นเป็นลายการ์ตูนแบบที่อยู่ใน intro เพลงเลย นี่เดี๋ยวแกะทีละแผ่นมาให้ดูนะฮะ ให้เห็นเต็มเต็มแผ่นเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม ชอบแบบเนี้ยก็คือแบบไม่ต้องกดไอ ตัวโฟมนะฮะ โฟมก็จะไม่เสียหายด้วยตอนเก็บแล้วนี่เป็นแบบสอดเข้าไปอ่ะ มันเอาเข้าเอาออกง่ายนะ ชอบแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวมารีวิวทีละแผ่น โอ้มีเดี๋ยวมีด้านหลังด้วยมีอีก2แผ่นนะ แผ่น5แผ่น6นี่ไล่ชา อันนี้พระอาทิตย์ขึ้น อันนี้หน้าหลัง โอเคครับ เดี๋ยว รีวิวไปทีละแผ่นเลยละกันให้เห็นเต็มๆเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ ฉากตรงน้ำตก นี่ โอ้ มันสะท้อนแสง เนาะ มือป้องก็ไม่ช่วย มือป้องก็ไม่ช่วยแล้วตอนนี้ โอเค โอ้ มี เดี๋ยวนะ แผ่นมันไม่ได้ ซ้อนกับไอตัวนี้ทีเดียวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แผ่น2เป็นโพสต์อิทแปะนะที่กำแพง โอเค ต่อไปแผ่น3เล้าไก่นะฮะ แผ่น 4เป็นโคมไฟนี่มีครูเทียน <laughs> ดึงเชือกเปิดสวิตช์ไฟอยู่ เอ้ยสวิตช์ไฟไม่ใช่ นี่ที่ริวเห็นมันคืออันนี้ฮะ ภาพ คู่นกเงือกทำสวยมาก ดูดิทำเป็นต่อต่อต่อกันเลยอะ เออเว้ยทำสวยชอบ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อที่แผ่น 5 อันนี้เป็นไร่ชานะครับผมนี่ ต่อไปแผ่น 6 อันนี้ช่วงท้ายๆตอน EP 9 เลยพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ นี่เลย ยังไม่พอเดี๋ยวนะ ยังมีต่อด้วยนี่ นี่ฮะ นี่แล้วก็มีตรงนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟัง It doesn't matter if you cannot เดี๋ยวขออ่านภาษาไทยแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจกันทั่วถึงนะครับ ถึงคืนนั้นคุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายคุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้วโว้มาอย่างหล่อๆเลยผู้หัวหน้าภูผา โอเค เดี๋ยวขอเก็บทุกอย่างแป๊บหนึ่งนะฮะ ทุกคนเมื่อกี้ เก็บเกือบเสร็จแล้ว ทีเนี้ยลืมซีกนี้ไปมันคือ pop-up card ที่เราต้องใช้ไฟฉายส่องนะครับ เพื่อสร้างดวงดาวของเราเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟแล้วเดี๋ยวมาฉายกันให้ดูสดๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าได้เปล่าถ้าได้จะทำสดๆ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวโชว์รูปภาพแทนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค แกะเชือกอันนี้ ตรงนี้ต้องเบาๆมือหน่อย เดี๋ยวขาด กระดาษรู้สึกดูบอบบางมาก โอ้ อ๋อนี่ไงเป็น pop-up แบบโหล็อกมันเลยนะเนี่ย กางยากอะทุกคน มันเป็นแบบเนี้ย มันกางยาก นะฮะ อันนี้เป็นซีนที่ดูดวงดาวบนเขาอะเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะ ได้ไหม นะครับผม เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วเปิดไฟฉายขึ้นดูนะฮะ ขอตัวแป๊บหนึ่ง เป็นไง มืดพอยัง เดี๋ยวจะเปิดไฟฉายนะครับ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอ้ย แฮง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  โอเค เปิดไฟฉายละ เดี๋ยวนี้เลย โอ้ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไงวะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวถือไฟฉาย มันต้อง จะว่าไงดี คงต้องยกโทรศัพท์มาให้ดูอ่ะ อ่ะโชว์ไว้ประมาณนี้แล้วกันโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะตอนนี้ให้คุณแม่ให้แม่มาช่วยฉายไฟฉายดูนะครับผมตอนนี้ก็ มัน กะลำบากอ่ะเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปให้แทนแล้วกันเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มันถ่ายเป็นคลิปต่อไม่ได้จริงๆก็เลยหยุดการอัดแล้วก็มาถ่ายเป็นภาพนิ่งแทนนะครับผมบอกเลยว่า ลูกเล่นมันอยู่ที่ตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นจะไม่มีรูปก็ไม่ได้นะฮะมันคืออันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะหารูปก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้ถ่ายอ่ะโอเคได้ภาพแล้วนะครับผมเราให้เป็นภาพนิ่งแทนเนาะจะจริงๆอ่ะกะจะแบบอัดให้ดูกันสดๆเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้นะฮะมุมมันไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ครับภาพที่เห็นนี่เป็นไงเดี๋ยวลดแสงแป๊บนึง ลืมลดแสงแป๊บนึงนะ จะได้เห็นชัดๆเห็นเปล่าวะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่อย่างนี้เลยนี่ฮะคือภาพที่เราได้จากการส่องไฟฉายต้องปิดไฟให้มืดนะแล้วส่องไฟฉายเข้าทาง ไอ รู pop-up นะครับผมที่เราเห็นตรงนี้นะส่องเข้าไป นะจะเป็นอย่างได้จะได้อย่างที่เห็นแบบนี้เลย นะครับผมสวยมากถ่ายมา3รูปแป๊บนึงนะ นี่อีกรูปหนึ่ง นะฮะ นี่เลย แล้วก็มี อันนี้อีก นะรูปมันกลับด้านแป๊บนึง นี่เลยนี่ ประมาณนี้ไกลก็เบลออีก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นเสียดายเหมือนกันที่ <laughs> ไม่สามารถอัดตอนถ่ายไฟฉายได้นะฮะจำกัดจริงๆนะผมมุมกล้องไม่ได้ก็เลยต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งแทนแล้วมาเปิดให้ดูนะฮะเดี๋ยวผูกเก็บก่อน โอ้ยดีเขาให้เชือกมายาวๆ ตอนแกะก็แกะง่ายนะทำไมตอนผูกกลับยากยาก โอเคเสร็จเรียบร้อยโอเคกลับไปที่เดิม นะฮะโอเคเดี๋ยว เก็บตามเดิมนะครับผมขอเวลาแป๊บนึง เก็บเรียบร้อยโอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิว DVD Box Set นิทานพันดาวในรอบนี้นะครับบอกเลยว่าทุลักทุเลมากตอนส่องไฟ นะครับผมก็ตามเดิมนะฮะเดี๋ยวริวขอตัวไปเช็คของก่อนนะครับผม6แผ่นนี้เป็นอะไรไหมจะได้เปลี่ยนของทัน นะครับผมโอเคสำหรับนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย